สวัสดีครับคุณผู้ชมและนี่คือรายการ Inno Hack ถอดรหัสไอเดียล้ำเราจะมาจุดประกายความคิดด้วยนวัตกรรมใหม่ๆที่อยู่ใกล้ตัวคุณครับไอเดียที่เราจะนำเสนอวันนี้นะครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากชนเผ่าวายูครับ ซึ่งเป็นชนเผ่าพื้นเมืองที่อาศัยอยู่ในประเทศโคลัมเบียตามแนวชายฝั่งนะครับซึ่งพวกเขาเหล่านี้นะครับไม่มีไฟฟ้าใช้เวลากลางคืนครับมันคงจะดีไม่น้อยเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะนำทรัพยากรที่สำคัญอย่างน้ำทะเลเนี่ยมาสร้างเป็นพลังงานสะอาดให้พวกเขาได้ใช้กันโดยนวัตกรรมนี้นะครับนำทรัพยากรที่มีอยู่เกินกว่าครึ่งหนึ่งบนพื้นที่โลกอย่างน้ำทะเลเนี่ยนะครับมาสร้างเป็นพลังงานไฟฟ้าให้พวกเขาเหล่านี้ใช้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะทำได้ยังไงครับ คลิปนี้นะครับนำเสนอโคมไฟจากน้ำทะเลซึ่งพัฒนาโดยบริษัทสตาร์ทอัพในประเทศโคลอมเบียเพื่อให้ผู้ที่อยู่ริมชายฝั่งและก็ไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึงเนี่ยได้มีไฟใช้ในยามค่ำคืนโดยอาศัยหลักการไฟฟ้าเคมีโดยเจ้าโคมไฟ Waterlight เนี่ยใช้น้ำทะเลเพียงแค่ครึ่งลิตรก็สามารถจะให้แสงสว่างได้ถึง 45 วันแล้วก็ยังมีช่อง USB เอาไว้ชาร์จไฟได้แถมยังมีอายุการใช้งานถึง 5,600 ชั่วโมงเลยล่ะครับ เจ้าตัวโคมไฟที่มีลักษณะเหมือนเป็นกระบอกน้ำเนี่ยนะครับทำมาจากวัสดุรีไซเคิลที่กันน้ำได้ครับและทั้งลวดลายที่อยู่บนตัวกระบอกนะครับรวมไปถึงสายห้อยนะครับที่เป็นเชือกถักเนี่ยก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากชนเผ่าวายูครับซึ่งนวัตกรรมนี้นะครับถือเป็นการบูรณาการเทคโนโลยีพลังงานสะอาดเข้ากับการพัฒนาอย่างยั่งยืนครับ ซึ่งตัววงจรที่รวมเอาไว้ที่ฐานของโคมไฟเนี่ยนะครับมันจะทำงานยังไงเดี๋ยวเราไปถอดรหัสพร้อมๆกันเลยครับ ตัวโคมไฟทรงกระบอกบรรจุน้ำทะเลได้ครึ่งลิตรมีรูที่ด้านบนเพื่อให้น้ำทะเลเนี่ยไหลเข้ามา และเมื่อน้ำทะเลที่มีเกลือเป็นองค์ประกอบไหลเข้าไปในตัวกระบอกเนี่ยนะครับก็จะทำหน้าที่เป็นสารอิเล็กโทรไลต์โดยจะทำปฏิกิริยากับแผงวงจรที่ทำมาจากแมกนีเซียมและก็ทองแดงภายในกระบอกจนเกิดเป็นไฟฟ้าขึ้นมา นอกจากจะทำให้โคมไฟนี้ส่องสว่างขึ้นแล้วนะครับยังสามารถที่จะชาร์จอุปกรณ์ไฟฟ้าขนาดเล็กจากพอร์ต USB ในตัวได้อีกด้วยครับ แม้ว่าหลักการนำน้ำทะเลมาผลิตไฟฟ้าเนี่ยนะครับมันจะมีมานานแล้วแต่ว่าเจ้าเทคโนโลยีนี้นะครับก็ถูกพัฒนาทำให้สามารถที่จะรักษาปฏิกิริยาทางเคมีเอาไว้ได้นานทำให้โคมไฟเนี่ยนะครับสามารถที่จะใช้งานได้ 24 ชั่วโมงต่อเนื่องยาวนานถึง 45 วันเลยละครับ สำหรับวันนี้นะครับทางรายการต้องขอขอบคุณคลิปนี้มากเลยนะครับที่ทำให้เราได้เห็นแรงบันดาลใจในการพัฒนาอย่างยั่งยืน และก็ได้เห็นการต่อยอดนวัตกรรมในการนำน้ำทะเลนะครับมาผลิตไฟฟ้าครับ และแน่นอนครับน้ำทะเลเนี่ยยังสามารถนำมาพัฒนานวัตกรรมอื่น ๆ ได้อีกมากมายเลยละครับ ครั้งหน้าเราจะมาอัพเทรนด์ไอเดียทันสมัยใกล้ตัวอะไรกันอีก ติดตามได้ใน Inno Hack ถอดรหัสไอเดียล้ำกันนะครับ สวัสดีครับ